นายกำพล ตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาค่ะมอบสิทธิพิเศษให้กับนิสิตนักศึกษาระดับอนุปริญญาจนถึงปริญญาตรีซื้อบัตรผ่านประตูชมสวนนงนุชพัทยาลด 50% อีก 1 เดือนเป็นเพียงแค่แสดงบัตรประจำตัวของนิสิตนักศึกษาณจุดบริการและนักท่องเที่ยวชาวไทยค่ะมีสิทธิในการเข้าชมพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณเป็นแหล่งรวบรวมพระเก่าแก่ล้ำค่าของชาติได้ฟรีตลอดเดือนตุลาคม 2567 พิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณนั้นมีเจตนารมณ์ในการสร้างขึ้นเพื่อแหล่งเรียนรู้แล้วก็ต้องการให้เด็กและเยาวชนรวมถึงผู้ที่สนใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาได้เข้าชมได้ศึกษาพระพุทธรูปพระเครื่องสมบัติอันเก่าแก่แล้วก็เป็นสื่อกลางให้เด็กได้รู้สึกชอบในพระพุทธศาสนาด้วยโดยโปรโมชั่นตอนนี้ค่ะเขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะเด็กที่มีความสูงไม่เกิน140 เซนติเมตรค่ะที่มากับครอบครัวแล้วก็ผู้พิการนั่งรถเข็นพร้อมผู้ติดตามนั้นสามารถเข้าชมได้ฟรีในทุกวันส่วนผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปค่ะเข้าชมสวนได้ฟรีในทุกวันศุกร์นะคะสำหรับท่านที่สนใจจะชมการแสดงสวนนงนุชโชว์หรือว่าการแสดงของน้องช้างแสนรู้ค่ะชมการแสดงได้วันละ4 รอบด้วยกันที่โรงละครสกาล่านงนุชพัทยาโดยจะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาเลยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์นงนุชพัทยา .com ค่ะก็สามารถ search เข้าไปหาข้อมูลแล้วก็ ใครสงสัยก็สามารถติดต่อสอบถามได้ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษบ้างเพราะว่าในส่วนของการเข้าชมพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณนั้นสามารถเข้าชมได้ฟรีตลอดเดือนตุลาคมด้วยนะคะ